แข้งปืนตัวสำรองที่ดีที่สุดตลอดกาลของพวกพี่คือใครครับ
ซึ่งไม่รู้ว่าจะรู้จักกันเปล่านะ ชิลกริมองดี ชิลกริมองดีเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์คนแรกๆที่ผมรู้จักนะ คือเขาเล่นได้ทั้งมิดฟิลด์ตัวรับแล้วก็เซนเตอร์ฮาล์ฟมันมีอยู่ฤดูกาลหนึ่งช่วงบูมบูมของอาร์เซนอลช่วงปาทริกเวียร่าช่วงโทนี่อดัมเนี่ยมีอยู่ปีหนึ่งที่เวียร่าแล้วก็คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟเจ็บบ่อยมากสลับกันเจ็บอะแล้วก็เป็นชิลกริมองดีเนี่ยที่มันได้ลงเห็นหน้าเห็นหนวดมันตลอดเวลา ซึ่งเขาก็ทำได้ดีในระดับ standard ก็มาตรฐานไม่ได้โดดเด่นมีคนรักมีคนชอบอะไรมาก ภาพจำเป็นตัวสำรองที่คอยมาเปลี่ยนเนี่ย เออผมนึกถึงคนนี้ว่ะชิลกริมองดี อีกสองคนก็ซินแวงวิลตอร์อ่าเป็นตัวสำรองเป็นกองหน้าที่เก่ง แต่ว่าก็นะต้องมาอยู่แบบอาร์เซนอลในยุคที่มันมีกองหน้าเก่งๆเยอะ อีกคนนึงก็คือชอบความจงรักภักดีก็คือโมฮัมเหม็ดเอลเนนี่วิธีคิดทัศนคติดีจังคือแบบไม่หือไม่อือให้ลงเท่าไหร่ก็ได้ไม่ได้ลงก็ได้ ไม่เคยได้ยินข่าวความความมีปัญหาของเขาอ่ะแต่อันดับหนึ่งให้ชิลกริมองดีเพราะผูกพันได้ดูเยอะเมื่อก่อน
ถ้าเอาแบบคอยทดแทนเพื่อนเนี่ยผมนึกถึงซิลแวงวิลตอร์นะเออเวลาที่ตรงไหนขาดเขาเติมได้หมดสองพันเอ็ด สองพันสองที่เป็น double แชมป์เนี่ยถ้าจำกันได้วิลตอร์ก็ลงสนามเป็นตัวจริงในเกมที่โอลด์แทฟฟอร์ดและยิงประตูชัยทำให้อาร์เซนอลการันตีแชมป์นะตอนที่ใส่เสื้อทอง คือในยุคสองพันเอ็ด สองพันสองหรือว่าแม้กระทั่งชุดไร้พ่ายเนี่ยปีกซ้ายปีกขวาคนก็นึกถึงปีแรสลุมเบิร์กคู่หน้าก็เบิร์กแคมป์อองรีแต่วิลตอร์เนี่ยเป็นคนที่คอยเติมเต็มส่วนที่ขาดกองหน้าคนไหนขาดวิลตอร์เล่นได้ปีกคนไหนขาดวิลตอร์ก็ไปเล่นได้แล้วก็มีหลายครั้งที่เขาทำประตูสำคัญสำคัญช่วยทีมซึ่งผมมองว่าถ้าไม่ได้แบบเปลี่ยนแล้วต้องลงไปยิงตลอดแต่ว่าถ้าตัวจริงขาดแล้วลงไปเล่นแทนได้ตลอดก็คือวิลตอร์แต่ว่าถ้าเปลี่ยนแล้วมี Impact จากม้านั่งสำรองลงไปทำประตูได้แล้วเห็นบ่อยๆก็คงจะต้องเป็นเอ็นวันโกคานูแต่ว่าชื่อแรกในใจเกี่ยวกับการเป็นตัวสำรองทดแทนก็ต้องวิลตอร์ครับ
โอ้โห ยากเลยเพราะว่าเริ่มเชียร์ยุคเปลี่ยนสนามนะคะ ฟอร์มค่อยๆ drop ลงเรื่อยๆ ถ้าชุดปัจจุบันขอให้เลอันโดร ทรอสซาค่ะ ยิ่งปีนี้ peak มากๆในการลงมาทำประตูเปลี่ยนเกม แต่ถ้าพูดถึงยุคก่อนหลายคนอาจจะชอบแซวเขาอะไรอย่างงี้นะ แต่ส่วนตัวชอบมากนิคลัสเบนเนอร์ค่ะ ลอร์ดเบนเนอร์ของเราชอบเกมที่ลงมาไม่กี่วิแล้วก็ทำประตูได้เลย แล้วก็ลูกยิงลูกนั้นสวยมากๆค่ะ ก็ใครที่มีคำถามน่าสนใจแบบนี้ถามกันเข้ามาได้นะคะ ในรายการ Got Gooner and Friends ค่ะกับพี่ๆก็จะมาตอบข้อสงสัยให้ทุกคนได้เลยค่ะ Got Gooner and Friends ค่ะ ทุกวันพุธหนึ่งทุ่มทาง Main Stand ฝากด้วยนะคะ